สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพามากินเด้อจ้าเด้อ สิพามากิน ต้มมาม่าเนาะค่ะเนาะ มาม่าใส่ไข่ แล้วก็ใส่ไก่ ไก่นี่คือเอาไปอบ อบมาแล้วเนาะค่ะเนาะ อบแล้วก็มาหั่น หั่นใส่ ความหิวเนาะค่ะเนาะ ไม่ปราณี ถึงจะเป็นมาม่าก็อร่อยได้ มาจ้าจ้า สีสันน่าแซ่บอ่ะ น่ากินเด้อ แซ่บเด้อ แซ่บ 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 มาเด้อ มาเด้อจ้า อร่อย อร่อย อร่อยด้วยฝีมือเรา <laughs> ลวกน้ำ <laughs> ลวกน้ำต้มมาม่าซื่อ ฝีมือเราว่าซั่นว่า กินง่ายอยู่ง่าย กินเพื่ออยู่นะคะ ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน มาเด้อจ้าเด้อ มา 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 สุดยอดค่ะ สุดยอด แค่นี้ก็อร่อยได้ กินมาม่าแล้ว อิ่มแล้ว ก็จะไปขึ้นไลฟ์ด้วยนะ ขึ้นไลฟ์สด ช่อง สบายสบายสไตล์ Sue DK เห็นเขากำลัง ก็บ่แม่นเขากำลังดอก แต่ก็เขาฮิตกันมาแต่โดนแล้วล่ะ เขาขี่แล้วเจ้าของจั่งหาขอนนั่นแหม ประเภทนั้น เขาเจ้าพากันได้ยอดซับผู้ละสิขึ้นหลักแสนละบางช่องแล้วหั่นละ พอเฮามาเฮ็ดนำเขามั่ง หาลางมื้อฮอดบ่มีคนมา งึดหลาย หาลางมื้อมีอยู่สองคน สามคน สี่คนแหมเต็มที่ เป็นตาอยากหัวบ่ ซาเพิ่นซาดี ซาโตซาหีเขาด่าคือเขาว่าหั่นบ่ <laughs> จักเป็นอีหยังเด้ สังเกตเบิ่งชีวิตเจ้าของอยู่ หน้าเห็ดคือกัน ไปหาเห็ดหาหยังจั่งซี้ เว้าง่ายๆ ว่าคันเห็ดหลายๆ ก็สิได้อยู่ แต่เขานั่น ได้สามตะกร้า สี่ตะกร้า ห้าตะกร้า เจ้าของสิได้อยู่ดอก จักตะกร้ากว่าๆ อันนี้คือเขาเรื่องหาอยู่หากินเนาะ จั่งหน้าเห็ดไปหาเห็ด สิว่าเฮาเก็บช้าก็บ่แม่นเด้ มันบ่พ้อเห็ด แต่ของเขาคือพ้อเอา พ้อเอา งึดบ่ นี่ตัวเขาว่ามันแม่น มันแม่นอยู่เด้ มันเป็นนำดวงอยู่เด้ เขาเจ้าว่า เชื่ออยู่เด้ มันสิเป็นประเภทที่ว่า แข่งหยังแข่งได้ แข่งบุญวาสนาแข่งกันบ่ได้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง แม่นบ่ แต่ก็บ่เป็นหยังดอก ก็คิดแต่ว่าเฮา มันเป็นสิ่งที่เฮามักอยู่แล้ว คือว่า สิ่งที่เฮามักนำ มักที่สิขึ้น ได้ร้องเพลง ได้ร้องหยังจั่งซี้เนาะ แต่บางมื้อก็เมื่อย มื้อใดเฮาเมื่อย เฮาก็พักผ่อนแหล้วเนาะ แม่นบ่ แบบบ่ไหวเฮาก็ลง เพราะว่าเขาก็บ่ได้บังคับเฮา เว้าแล้วก็ได้ หมดอันนี้พ่อพี่น้อง ถ้วยใหญ่ๆ จั่งซี้ กินหมด บ่เหลือ เบิ่งสังขาร กินไลฟ์สดคืนนี้มันสิอยู่ได้โดนปานใด พ่อแม่พี่น้อง เอฟซี สุมาดามนอร์เวย์เนาะ คันว่าผู้ใดว่าทันได้รู้จัก ช่องเที่ยวขึ้นร้องเพลงเนาะ ช่องนั้นก็เปิดเป็นทางการอยู่เด้อ บ่แม่นเอาขึ้นเล่น เป็นช่องสบายๆ สไตล์ Sue DK ก็นำไปเบิ่งได้เด้อจ้ะเด้อ คันผู้ใดมักในเสียงเพลงของมาดามสุเนาะค่ะเนาะ บางเทื่อตั้งชื่อช่องมาดาม ตั้งก็หรูหรา แต่จริงๆ แล้ว มันเป็นฉายาซื่อดอก แบบ คนมาอยู่เมืองนอกเนาะ เดี๋ยวเขาก็สิเอิ้นมาดาม มาดาม มันนี่นะ จริงแล้ว มาดามยี่ฮบดอก มาอยู่เมืองนอกอะ โอ้ย มาดำไฮ่ไถนาเด้อจ้ะเด้อ มาเป็นอีแก๋วจ้ะ ลำบาก ลำบากจริงๆ ชีวิต เมื่อยหลาย เมื่อยหลาย เป็นจั่งใด เบิ่งท่ากิน เป็นตาแซ่บนำบ่ โอ้ย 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 ขณะที่เฮ็ดคลิปอยู่ของช่องนี้เนาะ สู่มาดามนอร์เวย์เนาะ <laughs> หมู่เอาไลฟ์ขึ้นให้แล้ว ของสบายสบายสไตล์ Sue DK เอ้ย แม่น เห็นมันเด้งขึ้นมา กินมาม่ายังบ่ทันแล้วเลยจ้ะ <laughs> แล้วก็สิเอาจัก 10 นาทีก็พอจ้ะ เหลืออีกบ่ถึงนาที กินบ่ทันเบิดดอก แต่ก็สิปิดคลิปเนาะค่ะเนาะ เอา พอได้มีคลิปลง ก็ขอบคุณทุกๆ ท่านที่ยังให้การสนับสนุนช่องของมาดามนอร์เวย์ Sue DK อยู่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณ ขอบคุณด้วยใจอีหลี ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย